ที่อยู่ในพระจอมเกล้าลาดกระบังนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ
คณะศิลปกรรมศาสตร์นะคะ ได้แก่ท่านแรกนะคะ ได้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชนกนาถ มะยูโซะค่ะ รองคณบดีฝ่ายบริหารค่ะลำดับต่อมานะคะ ดรทัศนศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา และต่อด้วยและวีดิทัศน์
การนำผลงานวิจัยจากห้องปฏิบัติการไปสู่การพัฒนาเชิงพาณิชย์ การส่งเสริมการสร้างนวัตกรรมผ่านกล
เพื่อที่เราจะนำแนวทางนะคะมาใช้ปฏิบัติ
เป็นหลักแล้วก็มีเรื่องของกิจกรรมสำคัญด้วยค่ะแล้วก็อีกงานหนึ่งเป็นศูนย์ B20
เดี๋ยวงานบุคคลเดี๋ยวผมจะให้ท่านรองทางแผนผมเล่าให้ฟังเพราะว่าท่านทำระบบไว้เยอะ
ระบบหนึ่งใช่ไหมครับที่เอาไป control เรื่องของฐานข้อมูล
เองก็คือที่ส่วนของท่านอาจารย์คงเกียรติบอกไปก็คือจะเป็นส่วนของ การประเมินผล
การฝึกประสบการณ์วิชาชีพที่ส่งให้ในผู้ประกอบการต่างๆต่อมาค่ะ
Google Form ซื้อนะครับแพลตฟอร์มของ Google for Education
งานวิชาการค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เข้าได้เลยปตรีโทเอก
คุณดรสวยจังเลย อ๋อตารางสอนเราก็มีระบบหลังบ้าน SSS ค่ะ SRU แต่ว่าหมายความว่าอาจารย์มีของเราก่อนเพราะว่าที่คณะไหนจะให้สาขา
ตารางโรงเรียนห้องประชุมไม่มี ส่วนใหญ่ห้องประชุมเป็นห้องเลคเชอร์หมดเลยเป็นห้องเลคเชอร์
บริษัทเดียวกัน ค่ะเต่าบิน
แต่ของเตาบินเป็นของผลผลิตที่นี่
สเต็ปนะคะ
งานด้วยแล้วก็มีห้องสำหรับการผลิตนะครับ คือเรายังสามารถต่อยอดเป็นอุตสาหกรรมได้ โดยเฉพาะเรามีการออกแบบแพ็กเกจตุ๊กตา art toy นะครับ ก็คือเรา อบรมในส่วนของการสร้างโมเดล แล้วก็มีการลงสีด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นผลงานที่เราทำเอาไว้นะครับ แล้วก็การทำของที่ระลึก พวงกุญแจครับของที่ระลึกของคณะนะครับ เราเข้ามาดูข้างในได้เลยนะครับ พวก แพ็กเกจ เขาเรียกว่า product ต่างๆเนี่ยสามารถปริ้นได้
Product ประเภทไหน
laser cut เนี่ยคือเฟอร์นิเจอร์หรือว่า ของแพ็กเกจหรือเป็นของที่ระลึกอย่างเงี้ยที่เป็นหนังเป็นอะไรที่ ก็จองได้แค่2 ชั่วโมง แล้วก็ต้องให้โอกาสคนอื่นจองด้วย